เอาละครับคุณผู้ชมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมาที่ channel อีกเช่นเคยเลยและวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Pixel Piracy อีกเช่นเคยเลยนะครับตามกิจกรรมที่ผมได้บอกกันไว้ในเมื่อคลิปที่แล้วนะครับมาวันนี้เราจะมาพิมพ์ชื่อลูกเรือกันนะครับ ว่ามีใครบ้าง นะฮะเอาเลย นะครับตอนนี้ลูกเรือผมมีอยู่13 คน แล้วตอนนี้คนที่ร่วมลงเรือกับผมนะครับมีกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คนนะครับ ซึ่งพอดีเลยนะครับ ผมจะไล่ เพิ่มตั้งแต่คนเที่ยวเยอะๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ คนแรกนี่ก่อนเลยนะครับผมเพิ่มให้คนนี้แล้วกัน นะครับ คนนี้นะครับ เป็นน้องเจดนะครับผมน้องเจด MEEYOK นะคนเดิมเพิ่มเติมคือ MEEYOK เอาพิมพ์ผิด โอ้ตายแล้วภาษาอังกฤษมีพิมพ์ไม่ค่อยเก่งครับน้องเจด MEEYOK นะครับโอเค MEEYOK เรียบร้อยนะครับ กลับไปดูอ้าวผมลืม enter บ้าไปแล้วโอเคครับ MEEYOK แล้วโอเคครับ คนที่สองนะครับ เป็นของน้องตั้น อยู่ไหนดี น้องตั้นเอาเป็นคนนี้แล้วกัน น้องตั้นนะครับ channel ชื่อ ITunYT นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าถูกไม่ถูกขออภัยด้วย Y3 เนี่ยตามนี้เลยตามนี้เลย สองคนแล้วนะครับ คนที่สามนะฮะ เอาเป็นคนนี้ด้วยกันนะครับ น้องสามนะครับเป็นของน้องแนปนะครับ น้องแนป แนปซ่า เกมทีวีนะครับ เข้าใจตอนนั้นผมอ่านเกมเมอร์ตั้งนานเนี่ยครับแต่จริงมันคือเกมทีวีนะครับ โอเคนะครับน้องแนปเกมทีวีนะครับ โอเค คนต่อไปเลยนะครับ คนต่อไปอ้าวผมเลือกคนนี้นะครับ คนนี้เป็นของใครดีของใครดี ใครอยากได้คนนี้บ้าง คนนี้ให้เป็นของน้องเติ้งน้องเติ้งด้วยกันนะ <laughs> ชื่อค่อนข้างที่จะเรียกยากนะครับ โอเคครับ คนต่อไปเลยนะครับ คนต่อไปโอ้โหคนนี้เวลเยอะมาก จริงน่าจะให้คนนี้เป็นของน้องเติ้งนะครับแต่ไม่ทันละ ไม่เป็นไรนะครับ คนต่อไปนะครับ คนนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้เป็นของคุณจ๊อบนะครับ น้องจ๊อบครับ DraGonBox Channel นะครับ DraGonBox Channel ตามนั้นเลย นะครับน้องจ๊อบนะฮะ เหลือใครมาเนี่ย เอาเป็น คนนี้แล้วกัน คนนี้นะครับให้กับ คุณปอนนะครับ ชื่อ channel เขาอ่านว่าอะไรนะ แต่แปลว่าเนี่ยอะไรนะปลานั่นน่ะปลาอะไรวะปลาอะไรวะลืมชื่อเลยเนี่ยโลมาใช่ไหมปลาโลมาหรือเปล่าผมมั่วไปเรื่อยโอเคนะครับตามนี้เลย คนนี้น้องปอนนะครับ คนต่อไปนะครับ เหลือใครบ้างเนี่ยโอเคตอนนี้เหลือคุณกายนะครับ อ่านว่าอะไรครับจอห์นวูเกมเมอร์ทีวีใช่มือไล่ นะครับคุณจอห์นวูเดี๋ยวคุณจอห์นวูเป็นหัวขาวเลยครับจอห์นวู <laughs> จอห์นวูหัวขาวเลยนะครับชื่อเขาพิมพ์ใหญ่หมดหรือเปล่าครับแต่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมพิมพ์เขียนตัวใหญ่มาลืมดูด้วยตายห่าละ โอเคครับคุณจอห์นวู ทีวีด้วยทีวีด้วยทีวี โอ้โหชื่อนี่ยาวเหยียดเลย นะฮะยังเหลือคนหนึ่งหรือเปล่าเอ้ยอีก2คนนะครับอีกคนนึงนะครับน้องโป้งน้องโป้งนะครับ น้องโป้ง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 เอาคนนี้เลย นะครับน้องโป้ง ชื่อ channel ว่า PD PC AV ไม่ใช่ <laughs> เกมเมอร์นะฮะ โอเคเกมเมอร์โอเคตามนี้เลยนะครับพี่ผมน่าจะเดามาจากโปเกมอนครับโปเกมอน PC Gamer มั่วไปเรื่อยนะฮะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับโอเคอ้าวลืมกด Enter เยี่ยมไปเลยนะครับผม โอเคนะครับเหลือคนสุดท้ายแล้วนะฮะก็จะเป็นของน้องวุ้นนะครับน้องวุ้นที่ยังไม่มีช่อง channel เป็นของตัวเองนะฮะเลยให้พิมพ์ชื่อมาเขาพิมพ์มาอย่างนี้เลยวุ้นวุ้นเลยแล้วก็วุ้นให้ครับตามนั้นเลยโอเคนะครับตอนนี้เราก็ครบแล้วใช่ไหมว่ามีใครบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งนะครับ คนที่เป็นลูกเรือนะครับเป็นของ channel ว่าเป็นโหมด custom นะครับจะได้แยกถูกว่า อะไรคือลูกเรือที่มาจาก channel ไม่ใช่ลูกเรือที่ซื้อมา แบบธรรมดาครับคนนี้ โอเคนะครับครบแล้วนะครับ9คนนะครับมาโชว์ตัวกันหน่อย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ9คนเนี่ย เห็นไหมนะครับเนี่ยโอ้โหมากันเป็นกอง นะครับชี้จะมีชื่อบอกนะครับว่าใครเป็นใครบ้างนะครับ เอาหัวเขียวนี่ น้องวุ้นนะครับ สามารถแยกตัวละครได้นะครับมานี่เดินมาทีละคนเลย อันนี้จะเป็นของน้องแนปซ่าเกมเมอร์ทีวีอ๋อนี่น้อง อ่านไม่ออกลืมชื่อเฮ้ยอ่านว่าอะไรวะนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้พวกเขาก่อนนะรู้สึกไม่พอใจนะรู้สึกฉุนเฉียวเอ้า ตังค์หมด แย่ไปแล้ว แป๊บนึงนะครับตอนนี้ตังค์หมดนะครับต้องรีบไปตีด่วนเลย เดี๋ยวพวกเขาหัวร้อนกันนะครับไปตีมือ5เอาเงิน ตีเพื่อปล้นเอาเงินนะครับเพราะตอนนี้ต้องเอาเงินไปจ่ายลูกเรือนะครับถ้าไม่มีเงินไปจ่ายลูกเรือลูกเรือก็จะหัวร้อนนะฮะ ใจเย็นนะเพิ่งตั้งชื่อให้อย่าเพิ่งหัวร้อนกันนะครับดูหน้าตาเหลืองๆกันละ เอาละ นี่ครับผมไปเสริมหลังคามาแล้วยังไงมันก็ยิงเราไม่โดนหรอกบอกเลย ไปเสริมหลังคากันเหนียวมา นะทุกคนนะครับตอนนี้อย่างน้อยเราก็ยังมีกินใจเย็น อย่างน้อยเราก็ยังมีกินยังมีข้าวกินกันนะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง ทดสอบหน่อยนะครับว่า ฝีมือลูกเรือทั้ง9คนที่เรามาจากกิจกรรมลงเรือนะครับว่าเทพขนาดไหนนะครับโอเคน่าจะบุกได้แล้วนะครับไปเลย ลูกเรือเรา ไปเลยกัปตันไปด้วยดิ เอ้ ไปแล้วครับลูกเรือครับหน้าม่วงหน้าเหลืองกันไปเลย โอ้โห โหด โอ้โหเต็มหน้าตัดมาเต็มหน้ากันเลย สู้มันดิครับสู้มัน สู้มันเลยแต่ละคนโอ้โห โหดร้ายเหี้ยมเกรียมมากเลย เรียบร้อยจ้า เย้ เดี๋ยวกัปตันหาตังก่อนนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับลูกน้องทุกคนครับ ครับผมตอนนี้หน้าตาลูกเรือแต่ละคนเริ่มแย่กันแล้วนะครับใจเย็นดีครับโอ้โห ระเบิดเรือก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้ได้มา500นะครับผมนี่รีบจ่ายตังค์เลย รีบจ่ายไปเลยนะครับไม่เหลือสักบาทนะครับโอเคนะครับยังเหลือบางคนนะครับที่ยังหน้าตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยเร็วเดี๋ยวไปตีเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เอาใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะประจนภัยนะครับในวันนี้นะครับจะไปทั่วราชอาณาจักรนะครับเห็นไหมครับนี่ โอ้โหดู damage ด้วยครับ damage 10,000 10,000เลยล่ะ 10,000เลยแค่ 5-6 นี้ก็ตึบแล้ว เดี๋ยวผมขอสำรวจ map ก่อนนะครับอ๋อทุกมุมนี่ครับจะมี ที่เรียกว่า เป็นเหมือนเป็นบอสป่ะครับบอสทุก4มุมเลยเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันไหม ต้องลองใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะไล่ตีตรงเก็บตังก่อน โรงเรือน้อยรอยมน เรา9คนจะไปที่ไหนรวมผมเป็น10คนนี่หว่า ถึงแล้วจ้า มาเลยบอกเลยไม่เคยกลัว มาเลยมาเลยจะโยนขี้ใส่เลยเนี่ยโยนขี้ใส่ ทำไมขี้เยอะจังเลยอ่ะทำไมไม่ค่อยเก็บขี้กันล่ะฮะดูขี้ดิครับเต็มเรือเลย ดูมันยิงกระจอกบอกเลยไม่สะเทือน ให้ยิงอีกทีหนึ่งให้โอกาสยิงอีกทีหนึ่ง อะไรอะไรอะไรเด้อ ตอนนี้ลูกเรือทั้งหมดในเรือเรามีกี่คนครับ10 13คนโอ้โห กัปตันโอ้โหกัปตันนี่โดนเต็มๆครับไปเร็ว ไปเร็วลูกเรือด้วยไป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  โอเคนะครับโอ้โหโดนกันทุกคนเลยจ้า โอเคครับเข้ามาแล้ว เสียงอะไรครับ ฮืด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 กูนี่หลอนเลย เอาแล้วครับโอ้โหลูกเรือเรานี่ไงทุกคนโอ้โหแนบปนอะไรครับมีหยกได้อะไรครับ achievement อะไรครับ คุณมีหยก คุณมีหยกคุณมีหยกคุณได้ใครติดพิษครับ หรือเปล่าหรือเขาอ๋อเขาพวกเขาตายนะครับติดพิษตกใจนะครับนึกว่าเราโดนเป็นอะไร น้องไนท์ level up แล้วจ้าโอ้โห เอ้าทำไมเหมือนมีคนหน้าบึ้งไม่พอใจหรือไรไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอจ่ายอไปเลย เอ้าทำไมทุกคนยังหน้าตาปึ้งตึงล่างก็เอาตังค์ไม่พอนะครับขับขึ้นมาขับขึ้นมาผมต้องจ่ายให้พวกเรือผมก่อนนะครับจ่ายน้องหยกน้องหยกเริ่มไม่พอใจแล้วครับน้องหยกเริ่มหน้าแดงแล้วครับเริ่มเครียดนะครับเร็วครับกัปตันกลับมาเร็วเราต้องรีบระเบิดเรือนะครับหาตังค์ให้ทุกคนนะครับทุกคนใจเย็นนะหน้าเหลืองหน้าแดงกันแล้วนะครับไม่พอใจแล้วครับโอเคครับระเบิดเรือ โอเคได้ตังค์มา400 บาทนะครับมาแล้ว ได้ตังค์มา400 บาทแล้วยังไง มีต้องการ500เดี๋ยวจ่ายให้คนที่จำเป็นต้องจ่ายก่อนนะครับหน้าเหลืองๆอย่างนี้ นะครับเอาไปก่อนเลยใจเย็นๆนะทุกคนได้ทุกคนนะครับ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนครับโอเคครับแต่ตอนนี้พี่รู้สึกว่าขี้เต็มเลย นะครับทำไมคุณทำกับ อย่างเงี้ย ถังขี้มันปิด โดนไม่ได้หรือยังไงอะฮะ ทำไมอะขี้อะ ดูขี้เด ทำตัวกันอย่างนี้ได้ไงเนี่ยทุกคนมันไม่ดีเลยนะฮะ โอ้โห เห็นแล้วสะพรึงเลยครับ ดูจากเรือรบเนี่ยครับเรือรบค่อนข้างเยอะนะครับเกาะก็เยอะนะครับแต่ผมอยากตีเรือมากกว่านะครับตีเรือเลยนะครับ น้องแนบขี้แตกนะครับโอ้โหดูขี้กันทุกคนเลย ขี้นี่เต็มเรือเลยนะครับบอกเลย ค่อนข้างแย่มากเลยครับ ต้องให้กัปตันอย่างผมคอยเก็บขี้ให้นี่แย่มากเลย เดี๋ยวต้อง up skill ทางความสะอาดให้ทุกคนแล้วครับ โหเรือลำนี้เบ้อเร่อเลย ดูครับ ดูครับมันวิ่งเข้าไปจับปืนใหญ่กันแล้วนะฮะ ความจริงฝั่งเราก็มีปืนใหญ่พี่เหรอเดี๋ยวเราขอดูตัวละครก่อนนะฮะ ใครนั้นที่เป็นปืนใหญ่คนนี้นะครับใครวะ ไม่รู้จักซะด้วยไม่มีชื่อ อยู่ไหนเนี่ยมันต้องยิงปืนใหญ่ได้เนี่ยลูกกระสุนผมกูสาเอามาตั้งให้นะเฮ้ย ยิงมัน สั่งยิงได้ไหมยิง สั่งยิงได้ไหมเออยิงได้ไหม สั่งยิงก็ยิงไม่ได้นะครับตอนนี้ยังยิงไม่เป็นนะครับต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ใครหน้าเหลืองเนี่ยไม่พอใจแยะกินจนจะหมดเรืออยู่แล้วยังจะหน้าเหลืองอีกกันอีกเหรอ โอ้โห หมดไปครึ่งหลอดเลยเหรอ มันยิงโคตรแม่นเลยครับเราต้องรีบไปแล้ว โอ้โห บุกก่อนเลยครับใครโดนยิงเลือดสาดนะครับ คุ้นๆนะครับ โอ้โหเลือดสาดแน่นอนจังหวะนี้ โอ้โหจังหวะนี้ผมว่าต้องเอากำลังเสริมมาช่วยแล้วครับ เอากำลังเสริมมาช่วยแล้ว กำลังเสริมมาช่วยแล้วพวกเราโดนลุมครับตอนนี้พวกเราโดนลุม แย่มากกัปตันฆ่ามันเออกัปตันฆ่ามัน เยี่ยมเลยครับตอนนี้กำลังเสริมเรามาแล้วครับกำลังเสริมเรามาแล้ว โอ้โห เกือบตาย นะฮะ แต่ละคนนะครับโอเคครับเดี๋ยวลูกเรือนะครับขึ้นเรือไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยว กัปตันเก็บของเองนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนเดี๋ยวกัปตันเก็บของให้ โอ้โหมาเลยตอนนี้ตังค์ไม่ค่อยจะพอเลยครับเริ่มอดอยากปากแห้งกันแล้วแต่ละคนแต่ผมรู้สึกสงสัยนะทำไมขี้นี่เต็มเรือเลย ทำไมไม่ยอม เอาคลี่ไปเก็บกันนะฮะเดี๋ยวขึ้นเกาะก่อนครับ ตอนนี้รู้สึกเจ็บๆนะครับ โอเคขึ้นเรือเลยเอ้ยขึ้นเกาะเลยขึ้นเรืออะไรโอเคครับถึงเกาะกันแล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็คเกาะนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างโอ้โหมัน มี โอ้โหมี คนอยู่บนเกาะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวขอโมเรือก่อน ก่อนอื่นเลยขอโมเรือก่อนเลย ดูนี้นะครับดูบล็อกเรือผมเยอะมากเลยครับ ดูครับกินกันยังอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวเนี่ยเอาอาหารลงที เอาละ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะยกพลขึ้นบกกันแล้ว ได้เวลาเลยครับยกพลขึ้นบกค่อนข้างขี้เยอะมากครับ มาแล้วทุกคน ยกพลขึ้นบกเลย เย้ไปกันหมดข้ามันนี่ โอ้โหดูยิง ดูปืนด้วยแค่ปืนนี่ก็ทำลายหนามก่อนทำลายหนามก่อน โอ้ยบอกให้ทำลายหนามก่อน อ๋อออกไปออกไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วเข้าข้างใน เข้าข้างในเข้าข้างใน โอเคครับ ฆ่ามัน ฆ่ามันดิเออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามันโอ้ยิงลอยเขาเรียกยิงบิน <laughs> ยิงกันบินเลยดู โอ้ยอย่าไปโดนหนามดิเฮ้ย กัปตันนะฮะถ้ากัปตันทำนะโอ้โหกัปตันเหรอ ดูกัปตันดิครับเลือดที่แดงเชีย ปูเปอร์อาหารนะครับฆ่าไปฆ่ามันเร็ว เดี๋ยวกัปตันมาเก็บครับ เอาเลยฮะตอนนี้เราวิ่งไปบวกแล้วทุกคนพร้อมทำงานเต็มที่นะครับ ใครนำครับนำมาด้วยโอ้น้องมีหยกน้องมีหยกนำทีมเลยนะครับตอนนี้โอ้โห น้องตันนี่ก็ไม่ยอมแพ้กันนะครับตอนนี้ยิงกัน รับตับไม่ โอ้โหเราบอกแล้วครับ มาเฟียไม่กลัวครับกลัวมาเยอะนะครับเราสายเยอะอย่างเดียวนะครับ เน้นปริมาณนะครับ โอ้โหยิงแมวตายโหดร้ายจิมเบย บุกเกาะเราค่อนข้างที่จะได้ของน้อยนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะมาซ่อมเรือได้ครับมาโมเรือได้มาปรับปรุงเรือได้นะฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะ รื้อทั้งลำเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ค่อยมา แต่งเรือใหม่ทั้งลำไปเลยนะฮะตอนนี้ก็ จะเป็นส่วนของสัญลักษณ์ของธงเรือเราเลยครับแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่แต่งครับผมแต่งแค่สีแดงไป2จุดนะครับค่อนข้างที่ทุเรศทุลังน่าดู <laughs> นะฮะ แต่ตอนนี้นะผมวางปืนใหญ่เลยผมยังยิงไม่ได้นะครับนะผมเอาปืนใหญ่มาตั้งผมยังยิงไม่เป็นนะครับลงหัวร้อนอยู่ตอนนี้ โอ้โหใครมายืนอินดี้นะโอ้โหน้องคนนี้เลยนะครับน้องปอนนะครับน้องปอนนี่ยืนอินดี้อยู่ตรงนี้เลยนะฮะเอาแล้วครับถึงเรือแล้วขึ้นเรือได้ไหม ขึ้นเรือก็ขึ้นไม่ได้นะครับหลบก่อนนะครับลืมอีกแล้วนะครับ ลืมสร้างหลังคาปืนใหญ่จะพังมือไล่ อย่ายิงใส่ปืนใหญ่เรานะใจเย็นๆนะ กัปตันใจเย็นเดี๋ยวถึงขึ้นอย่างเดียวเลยโอ้โหครับพังเลยนะฮะ ลงทีถึงกับไม้ผมพังเลยเสียดายของนะจ๊ะยังมาไม่ได้เลยครับเนี่ย หลบใต้ท้องเรือก่อน โอ้โหเรือผมนี่โดนยิงกระหน่ำหวั่นไหวโอ้โหยิงมาแล้ว โดนครับโดนทุกคนบุกขึ้นไป บุกขึ้นไปกัปตันน่ะกัปตันไม่บุกเหรอกัปตันขึ้นไปถึงจ้าจะไม่มีตังค์จ่ายเจ้าแต่ข้า ก็ยังใช้งานเจ้าอยู่นะ <laughs> เยี่ยมไปเลย ฟาร์มของก่อน เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับ ดูไม่ทันครับเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นครับกบฏเลยครับหรือยังไงเดี๋ยวหนึ่งครับผมรู้สึกว่า มีคนกบฏครับอ๋อคือเราถ้าเราไม่จ่ายตังค์นานๆมันจะกบฏใช่ไหมแป๊บนึงครับผมรู้สึกว่าเป็นพวกเราด้วยแป๊บนึงใครหายไปแป๊บนึงครับน้องใครกบฏเลยครับเดี๋ยวผมเช็ครายชื่อก่อน นี่อยู่ตั้นอยู่ตั้น น้องเจดอยู่ วุ้นล่ะ อ้าววุ้น อยู่นี่ น้อง PC อ่ะใช่เลยเจอเลยน้อง PC Gamer เรา PC อะไรเนี่ย PD PC เราหายไปแล้ว โอ้ไม่ น้อง PC เราแค่ไม่มีตังค์จ่ายเองนะ ทำไมโหดร้ายจังเลย <laughs> ดูนี่ไง
อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ